วันนี้ครับอุบัติเหตุบนเครื่องบินใครบ้างต้องรับผิดชอบต่อผู้โดยสาร
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรัฐราคาไฟ LPG เราใช้ทุกวันจัดไปอะไรกันนัก
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
บ อยู่กับผู้ช่วยธนพลครับผม
วันนี้เรื่อง
ฮะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก
ทำไมอะฮะ
ก็ใครๆเดี๋ยวนี้เขาก็ fly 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 with me
นั่งเครื่องบิน
ใช่
อย่าบอกนะว่าจะเอาเรื่องเครื่องบินระเบิด
เครื่องบินไม่ใช่ระเบิด เครื่องบินอยู่ๆระเบิดไม่ได้ครับ อันนี้เหตุการณ์ นะครับผมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 กันยายน คือเมื่อวันอาทิตย์
อืม
นะฮะ ช่วงเวลาก็ประมาณ 3 ทุ่ม
อืม
ครับผมเครื่องบินของสายการบินไทย Airbus A330-300 นะครับผม ออกเดินทางจากกวางโจวจนถึงประเทศไทยเนี่ย 5 ทุ่ม 20 อันนี้ 3 ทุ่มเมื่อกี้ที่พูดคือเป็นเวลาของประเทศจีนเมืองกวางโจวครับผม
เวลาท้องถิ่น
5 ทุ่ม 20 ครับผม ก็ลงจอด
ก็ปกตินี่ ก็ปกติ
แต่มันไม่ปกติอะครับตรงที่ไถลออกนอกรันเวย์
ไถลด้วย
ใช่ครับผม
คือปกติเครื่องบินไถลได้ไหม
เครื่องบินลงจอดก็ฟิวนิ่มๆนิ่มๆปกติการบินไทยเนี่ยเขาจะนิ่มฟิวอย่างนี้เลยนะ
เฮ้ย service พิเศษเปล่า
service พิเศษ
เห็นว่ามีอดีตรัฐมนตรีคมนาคม
นะ
อยู่ด้วย
ใช่ครับนายชาญชัยชัยรุ่งเรืองนะครับผม
อาจจะ อาจจะ ให้พิเศษ
พิเศษเลย
เออ
อ๋ออย่างนี้ไม่เอาก็ได้มั้งครับ <laughs> ไม่ควรนะครับผมก็คือเหตุเกิดนะครับเวลาตามนี้ตืดตืดไถลรันเวย์ปุ๊บโอ้โห ผู้โดยสารก็คือมีบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับผม ผู้โดยสารจำนวน288คน
เอ้ยเดี๋ยวมีใครตายไหม
ไม่มี
เอ้าไม่มีใครตาย
โชคดี
ไม่มีใครตาย
ไม่มีใครตาย
เฮ้ยไหนเขาบอกอัตราการตายของเครื่องบินนี่สูงมากเลยนะ
สูงขนาดไหนครับ
คือถ้ามันมีปัญหาเนี่ยโอกาสตายเยอะที่สุดแล้วอะเครื่องบิน
ถ้าสมมุติแบบเกิดเหตุการณ์จากบนท้องฟ้าเราโอเคแต่นี่คือลงมาแล้ว
อุ้ยนี่แสดงว่า
อาจจะมีบางส่วน
ระบบ ระบบ safe สนามบินสุวรรณภูมิระบบของการบินสายนี้ก็
ครับ
สุดยอดเลย
ระบบของสายการบินนี้ก็ดีที่สุด
ดีที่สุด
ในหนึ่งในใจเลยครับผมแต่คืออันนี้ก็ต้องมีผิดพลาดกันได้บ้างตามสูตรนะครับผมแล้วก็อย่างเช่นสินค้าทุกอย่างก็ต้องมีสินค้าที่ต้องเสีย
หนึ่งในใจคุณ อ้าวไม่มีใครตายแล้วมีใครเจ็บไหม
มีคนเจ็บครับผม
เจ็บหนักไหม
เจ็บไม่หนักครับ ฮะบาดเจ็บเล็กน้อยประมาณ13คน
เขาไม่เห็นเป็นไรนี่
ก็ไม่เป็นไรครับ
เออ
แต่เหตุการณ์อย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเกิดเหตุขึ้นอย่างเงี้ย ใครรับผิดชอบ
ก็แน่นอนอยู่แล้วในฐานะที่เราอ่ะเป็นผู้โดยสาร
ฮะ ครับ ครับผม
เป็นผู้บริโภค
ครับ
คุณขึ้นเครื่องบินฟรีป่ะล่ะ
ไม่ฟรี
ไม่ฟรี
โดนด้วย
จ่ายตังค์
เยอะด้วย
จ่ายให้เขา
ฮะ ครับ
ทางสายการบินไทย
ครับ
ก็ต้องรับผิดชอบดูแลผู้โดยสาร
สายการบินไทยต้องรับผิดชอบดูแลผู้โดยสาร
ใช่ แต่เห็นล่าสุดเหมือนทางนักบินกับทาง
ครับ
สนามบินอะทางภาคปฏิบัติภาคพื้นอะนะ
ฮะ ครับ
มันเหมือนกับ <laughs> ใครผิด
โยนโยน
โยน
โยนโยนขี้ โยนนิดนึงฮะแต่คือจริงๆแล้วอ่ะมัน
อืม
คือเขาลงไปแล้วนะนี่คือตามภาพข่าวนะครับตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าลงแล้วเกิดปัญหา
เออ เออ
ถ้าสมมุติในหอการบินมันน่าจะแบบเกิดปัญหาจากข้างบนสิ ฮะ
อันนี้เราก็ไม่ใช่นักบินนะ
เราก็ไม่ทราบรายละเอียดเนาะ
แต่มีคนที่มีความรู้เรื่องการบินนั่งอยู่ในเป็นผู้โดยสารด้วย
ครับ ฮะ ครับผม
เขาบอกว่ามีความผิดปกติ
มีความผิดปกติตอนขณะลง
ตอนขณะลง
อืม
แล้วมันก็เลยฉลับ จนกระทั่งฝั่งไหนนะฝั่งขวาหรือซ้าย
ฉลับ ครับ ฝั่ง สักข้างหนึ่งอะครับ
ฝั่งขวามันมีประเด็นต่ออีกนะเรื่องนี้
เหรอครับผม
นี่เป็นประเด็นเสี่ยงตายของผู้โดยสารอีกแล้วเนี่ย
อืม
ถ้ามันเครื่องบินมันไถลธรรมดาเราคงไม่หยิบมาพูดอ่ะ
ครับ
อันเนี้ย มันไถลไม่ธรรมดา
อืม
เพราะว่าผู้โดยสารเขาโวยว่า ขั้นตอนในการช่วยเหลือเนี่ย
อืม
คุณให้ ชั้น business first class
ก่อนเหรอ
ออกจากเครื่องบินที่กำลังมีไฟไหม้ก่อน
อ๋อเพราะเขาอยู่ด้านหน้าเขาต้องออกก่อน
แล้วกันผู้โดยสารชั้นธรรมดาให้ออกทีหลัง
อ๋อเอาตายห่าเลย อืม
ผู้โดยสารที่รอดชีวิต
ครับ ฮะ
เขามาเล่าให้ฟังแต่ไม่บอกว่าใครนะ
ครับ ฮะ
แต่ทางเขาบอกว่า คนที่รับผิดชอบคือกัปตัน
อืม
แต่เขาบอกว่าก็ให้ลงปกติคือข่าวไม่ตรงกันอ่ะ
อืมนี่หลายหลายนั่นมาก
นี่ถ้าเกิดผมอยู่ในเครื่องบินแล้วไม่ค่อยมีตังค์ไปอยู่ชั้นประหยัดอ้าวเฮ้ยให้
ครับ ฮะ
first class ออกก่อนแล้ว ไฟอยู่ตรงนี้แล้วเด้
ไฟอยู่ตรงตูดด้วยรนกันเลย อืม
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะ
ฮะ
อันตราย
อืมใช่
ประเด็นเนี้ยผมว่า
ครับ
ไอ้ผู้โดยสารที่นั่งไปนักศึกษาที่ไปดูงานอ่ะ
ครับ
คุณต้องสู้แล้ว
อืมคือตบตบตบนั่นเลย
การ ไม่ใช่
ตบสู้กันนึกว่าตบตีอ๋อโอเคครับสู้ยังไงครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คือต้อง ไปดำเนินการกับทางสายการบินให้ได้
อืม
เพื่อหามาตรฐานของสังคมไทยของประเทศไทย
อืมครับ
ว่าตกลงเนี่ยเวลาเครื่องบินเกิดเหตุไฟไหม้อะไรแบบเนี้ย
ครับ
คุณจะให้คนรวยออกก่อนหรือคนจนออกก่อนหรือ
อืม
ส่วนที่อันตรายที่สุดออกก่อน
อืม
นี่เป็นประเด็นหลักเลย
อืม
ประเด็นเนี้ยถ้าตามคำให้การคำบอกเล่าของผู้โดยสารเป็นเรื่องจริงนี่ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับชาติเลยนะ
ครับ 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 ระดับชาติเลย
นี่แปลว่าคุณกำลังเลือกที่จะให้คนใดคนหนึ่งตายก่อนตายหลัง
อืม แล้วถ้าสมมติเครื่องบินทางข้างหน้าเขาระเบิดก่อนเนี้ยไอ้ข้างไอ้ใครพวก first class พวกอะไรก็อยู่ด้านหลังด้านหลังไปทางไอ้ business ไอ้พวกธรรมดาลงก่อน
เขาต้องรู้สิว่า
อืม
ปีกเครื่องบินฝั่งเนี้ยมันระเบิดเขาก็ต้องเอาคนที่มันอันตรายออกไปก่อนหรือหาช่องให้
อืม อื ม
คนที่เสี่ยงที่สุดได้ออกไปก่อน
อืม
ไม่ใช่เอา first class ออกก่อน
อืมนะขอสรุปประเด็นสั้นๆนะครับว่าทางสายการบินต้องรับผิดชอบ
โดยเฉพาะกัปตัน
อืม
และก็สายการบินซึ่งเป็นนายจ้างของกัปตัน
ฮะ
ต้องรับผิดชอบอย่างมากเลยในประเด็นเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ
ครับ
เนี่ยถ้านักศึกษานี่เห็นว่ามีเจ้าของมกรุงเทพธนบุรีปะ
ครับ
เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะ
อืม
รวบรวมและเห็นว่ามีดาราก็อยู่ด้วย
มีดารา
นักการเมือง
ครับอดีตนักการเมือง
ก็อยู่
อืม แล้วรับผิดชอบยังไงครับถามนิดนึง
ต้องจ่ายมา
จ่ายค่าเสียหายค่าทำขวัญค่าตกใจ
จ่ายค่าเสียหายมา ผมว่ามันยิ่งกว่าค่าทำขวัญอีก
เอาเหรอ
เอ้าเฮ้ยผมไฟไหม้ตรงนี้ไม่ให้ผมออกอ่ะ
อื
แล้วไปให้
ม
first class ออกก่อน
แล้วในกรณีนี้จะเรียกร้องแบบขนาดจำนวนขนาดไหนอะครับจำนวนเงิน
อันเนี้ยแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ต้องไปขอให้ศาลตัดสิน
อ๋อ อืม
หรือถ้า
รวมตัวกัน
ต้องรวมตัวกันแต่ถ้าเกิดแต่ผมเชื่อว่าการบินไทยอ่ะเขามีประกันอยู่แล้ว
อืม ครับ อืมใช่
ประกันเนี่ยคงมาจ่ายให้จนเคลมจนเป็นที่พอใจแต่ว่า
อืม ครับ
สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคไม่ควรอยู่นิ่ง
ครับ อืม
ถ้าเรื่องการให้ออกก่อนออกหลังเป็นเรื่องจริงเนี่ย
ครับ
คุณต้องเข้าไปดูแลแล้ว
อืม
ผมว่านี่เรื่องใหญ่นี่มันคอขาดบาดตายนะ
อืม
เพราะแต่ละคนที่ไปนั่นเจ้าสัวทั้งนั้นเลยนะ
อืมก็โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่เกิด มีใครตายไม่เกิดมีใครเสียชีวิตแค่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ
นี่ยังมีปัญหาต่ออีกนะ
ฮะ
เขาบอกว่าพอออกมาจากเครื่องบินเนี่ย
ครับ
ของที่มันอยู่ในเครื่องบิน
นั่นน่ะสิ
<laughs> เอาออกไม่ได้
หลุยส์วิตตองอย่างนี้แบบแบรนด์เนมต่างๆอืม
แล้วปรากฏว่าทางทั้งภาคพื้นดิน
ฮะ
แล้วก็ทางสายการบิน
ครับ
ไม่มีคนมาประสานงานต่อ
อืมใช่ตรงนี้นี่ต้องปรับปรุงกันไปนะครับ
นี่ถือว่าเป็น service ที่แย่มาก ผมว่าไม่ใช่แค่ปรับปรุงคุณต้องรับผิดชอบเลย
ฮะ อ่าเราคือเราฟ้องได้สองอย่างด้วยใช่ไหมแบบเหตุเกิดตรงนี้ด้วยปุ๊บเสร็จแล้วก็ไม่มีใครมา
กระเป๋า
service ด้วย
คือตามพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคเนี่ย
ฮะ ครับ
คุณสามารถที่จะขอศาลได้นะให้ศาลสั่งให้ทางสายการบินออกมาตรการแบบเนี้ยขึ้นมาก็ได้
อืมใช่
ซึ่งแนะนำว่าคนที่สมควรจะไปดำเนินการก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ
ครับ อ่าท่านก็งานล้นมือนะแต่คืออย่างว่าถ้าใครไม่เจอกับตัวนะไม่รู้หรอกชีวิตตอนนั้นโอ้โห
ไม่งั้นจะมีไปทำไมอ่ะ ใช่
ฮะ
เฮ้ยเผลอๆ
ถึงเมืองไทยแล้วแต่แบบจะได้ตายตรงนั้นหรือเปล่ามันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วอ่ะ ฮะ
ผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลย
ครับผมต้องมีคนรับผิดชอบแหละยังไงทางผู้เสียหายก็ต้องรวมตัวกัน ฮะ ถ้าสมมติติดต่อทนายในการฟ้องเรียกค่าเสียหายได้อยู่แล้วแล้วก็ว่าหรือว่าทางให้ทางสายการบินเนี่ยติดต่อไปจ่ายเงินค่าประกันอย่างเงี้ย
ใช่จริงๆกระทรวงที่ดูแลด้านสายการบิน
อืมแต่ ครับ
ไม่แน่ใจว่าคมนาคมหรือเปล่าดูแลด้านสายการบินแล้วก็ถือหุ้นโดยกระทรวงการคลัง
ฮะ ครับ อืม
ต้องมี acting อะไรออกมาต้องมีการสั่งออกมาแล้วว่าเฮ้ยต่อไปต้องมีระเบียบพวกเนี้ย
อืม อืม
เฮ้ยแต่ผมเชื่อว่าระดับคนขับเครื่องบินมันจะไม่รู้ระเบียบเลยเหรอ
เขารู้ครับ
แต่ทำไมถึงเลือกใช้วิธีนั้นล่ะ
อืม
น่าคิดมากเลย
แต่คือตอนนั้นอาจจะแบบสติอัสตังอาจจะไม่อยู่กับตัว้แล้ว
เฮ ย สติเฮ้ยกลัว business มันฟ้องเปล่า
ใช่
เห็นระดับที่นั่งธรรมดามันไม่มีปัญญาฟ้องมั้งเลยไปกลัว business เลยให้
อ่า อืม
business ลงก่อน
อื
ผมว่าดีไม่ดีนะไอ้นักการเมือง
ม ครับ
ที่นั่งอยู่ไม่รู้คนไหนนะไม่รู้คนไหน
ครับ
อาจจะไปโวยวายแอร์บอกขอออกก่อนขอออกก่อน
อืม
ก็เป็นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ครับ
เคสเนี้ย
ฮะ
ถ้าไปฟ้องร้องศาลนะ
ครับ
การบินไทยจ่ายบานเลย
อืม
ประเด็นเรื่องกัปตันเปิดให้ออกก่อนออกหลังเนี่ย
อื
ไม่นับเรื่องว่า
ม
เครื่องบินไถลนะแล้วไประเบิด
ฮะ ก็คือมีสองกรณีคือในกรณีเครื่องบินไถลกับกรณีที่
ให้ออกก่อนออกหลังเนี่ย
ให้ออกหลังออกหลังอื
แล้วก็ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งเรื่อง
ม ฮะ
สัมภาระไม่มีใครมาดูแล
อื
ไม่รู้ทุกวันนี้ได้ของคืนยัง
ม อืมครับ
คือรับผิดชอบยาวอ่ะ
ฮะ
แล้วพวกเนี้ยสามารถฟ้องร้องศาลเนี่ยขอเรียกร้องเป็นตัวเงินได้ด้วยนะ
อืม
แต่ว่าเท่าไหร่เนี่ยอันนี้เราตอบไม่ได้ศาลเป็นคนตัดสิน
อื
ก็คิดเอาแล้วกันว่าความเสี่ยงผมจะเล่าให้ฟังเคสหนึ่ง
ม ครับ
อยากฟังไหมอยากฟังไหมอยากฟังไหม
อ่าน อยากครับ
มีเคสหนึ่งนะ
ครับ
เจ้าของบริษัทติดคุกพร้อมลูกจ้างเลยนะ
ฮะ เพราะว่า
ก่อนอื่นขอแนะนำแอปทนายคู่ใจก่อนอย่าลืมไปโหลด
ครับ
iOS และ Android โหลดฟรีครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจ
ฮะ ครับผม
ผมไปเจอตัวหนึ่งมา
ครับ
รถบรรทุกแก๊สเมื่อปี 2530 กว่าๆระเบิ
ครับ อืมรถระเบิด
ดกลางถนนเลยกลางเมืองหลวงด้วยมั้ง
ฮะ ครับ
แล้วมีคนตาย
อืม
คุณรู้ไหมว่า มันจริงๆอ่ะในทางกฎหมาย
ครับ
คดีอาญา
อืม
คนผิดเนี่ยคือเจ้าของไม่ใช่เจ้าของคนขับรถบรรทุกแก๊ส
ครับ
แต่
ประมาทอืม
ประมาทไงรถคว่ำปุ๊บระเบิดตูมไอ้ตึกแถวไฟไหม้หมดเลย
อืม อืม
ปกติคดีอาญาเนี่ยเอาผิดแค่คนขับรถยนต์นะ
โอ้ครับ
แต่เคสเนี้ย
ฮะ
ศาลสั่ง
ฮะ
โทษจำคุกกับเจ้าของบริษัทด้วย
อืมทำไมครับ
ศาลให้เหตุผลว่ารถคันนี้ที่เอามาวิ่งเนี่ยไม่ได้มาตรฐานทางกฎหมาย
อืม อืมไม่ได้ตรวจสอบการใช้งาน
ไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ไปเช็คว่ามันอะไรได้ไม่ได้ยังไงบ้างคือมีกฎหมายกำหนดกฎเกณฑ์ขั้นตอนไว้อย่างชัดเจน
อื มครับ อืม
ศาลสั่งว่า
ครับ
กรรมการผู้จัดการของบริษัทเนี้ย
อืม
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อืม
ให้มีโทษจำคุกด้วย
โอ้โหนี่โดนไปด้วยเลยเนาะ
ไม่ได้ขับรถเลยไม่ได้เกี่ยวเลย
อืม อืมไม่ได้ตรวจสอบสภาพรถ
ให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด
ฮะ อืมถ้าในกรณีนี้ก็คือถ้าไปเปรียบกับสายการบินนี้ก็
ก็ต้องไปดูต้องไปดูว่าสายการบินเนี่ย
ต้องตรวจดู ฮะ ครับ
ตอนมันเอามาวิ่งเนี่ยคือเราไม่มีความรู้ไง
เอามาใช้งานว่าผ่านระยะเวลาเขาจะมีกำหนดนะครับว่า
เขามีกำหนด
40ชั่วโมง50ชั่วโมงต้องตรวจเช็คครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่
ต้องจอดทิ้งไว้เกิน1เดือนก็ห้ามขึ้นต้องตรวจเช็คต้องตรวจเช็คตลอดค่า maintenance สูงมาก
ต้องเช็ค ต้องเช็คไง
อ
ต้องย้อนไปืดูว่าไอ้เครื่องลำนี้มันเช็คตามขั้นตอนตามกฎหมายไหม
ม ฮะ อืม อืม
ถ้ามันไม่เช็คนะ
งานเข้าเลย
กรรมการผู้จัดการของการบินไทย
ฮะ
มีสิทธิ์ แต่โชคดีที่ครั้งนี้ยังไม่มีใครตาย
อืม เขาเรียกว่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์
มีเกณฑ์
มีเกณฑ์อื
อย่าลืมไปสะเดาะเคราะห์นะ
ม อ่า ก็คือ มันมีหลายส่วนมากแหละครับคืออันดับแรกเลยก็คือเรารวมตัวแล้วฟ้องแจ้งความนี้ได้ไหม
อันเนี้ยยังไม่มีคนตายเลยยังไม่ใช่คดีอาญา
ไม่พูดถึงอาญาพูดถึงการฟ้องแพ่ง
ฟ้องแพ่งฟ้องเรื่องผู้บริโภคฟ้องได้อยู่แล้ว
ไปขึ้นศาลเลยว่างั้น
ก็ไปขึ้นศาลเลยไม่ต้องมีทนายก็ไปได้คดีนี้
อ๋อ รวมตัวกันจุกจัดเลย
รวมตัวไปเลยไปเลยแต่เชื่อว่าไม่ถึงหรอกเพราะว่าเขาคงจ่ายเคลมให้
บางทีคนเราไม่พอไง
ไม่พอ
ไม่พอแบบไม่ใช่ว่าอย่างนั้นนะครับมันเขาจ่ายให้บางทีมันก็ไม่ใช่
จะเอาเยอะๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเสี่ยงภัยอ่ะชีวิตน่ะคุณประเมินค่าได้แค่นี้เหรอ
อืม เพราะฉะนั้นต้อง
ชีวิตคุณนะ
ไปเรียกฉากดราม่าในศาลต่อ
ฮะ เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างกับสังคมด้วยแหละ
ใช่ใช่
มาตรฐานมาตรการเนี่ยโอ้โหคุณต้องมา safety มากกว่านี้
ใช่
ถ้าผมจ่ายเงินไปนี่ไม่ได้ถูกๆนะ
เท่าไหร่ฮะ
ฮะโอ้หลายหมื่นนะไปเนี่ยสายการบินอย่างเงี้ย
หลายหมื่นนะ อืม
ฮะก็คือประเด็นนี้ต้องติดตามดูท่าทีของการบินไทยต่อไป
ใช่ใช่
ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยว่าจะออกมาล้อมคอกไหม
ฮะ ก็เดี๋ยวนี้โซเชียลเน็ตเวิร์กก็ลุมนิดนึงก็จะมีหน่วยงานอื่นมาเยอะแยะมากมายนะถ้าลุมนะ
นี่ประเด็นเนี้ยนะตอนแรกผมคิดว่าไอ้เครื่องบินตกก็แล้วไงอ่ะ
ครับ อื
ก็ไม่มีใครตายก็น่าจะจบแต่พอไปอ่านดูรายละเอียดเนื้อข่าวเฮ้ย
ม อืม
มีการเลือกปล่อยคน ออกก่อนออกหลังอ้าวชิบหายแล้ว
อืม อืม ฮะ
กัปตันซวยเลยคราวนี้
อืม
ถ้าหาเหตุผลมาอธิบายผู้โดยสารไม่ได้เนี่ย
อืม ต้องการคำอธิบาย
ต้องการคำอธิบายเลย
อธิบายดีๆด้วยอ๋อฮะ
อธิบายดีๆด้วย ว่าทำไมให้ชั้น business ออกก่อนชั้นประหยัด
ฮะ นะเดี๋ยวต้องติดตามดูแล้วกันนะครับผมว่า จะมีการแถลงการหรือว่าเหตุการณ์อะไรจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผม
ใช่
วันนี้ก็ขอบคุณแอปพลิเคชันคลังข้อสอบนะครับคิดถึงการทำข้อสอบคิดถึงแอปพลิเคชันทางข้อสอบครับผมวันนี้ขึ้นอันดับ1ของ App Store Thailand แล้วฮะสุดยอดมากเลยอีกตัวหนึ่งเป็นแอปทนายคู่ใจนะครับผมค้นหาทนายได้ประดุจดังมิตรในครอบครัวปรึกษาคดีถามได้หมดนะฮะ
ดาวน์โหลดได้แล้ว
ดาวน์โหลดได้ iOS
iOS และ Android พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจ
ฮะ ครับผม
ขึ้นเลยโหลดฟัรี
ฟรีท้งสองตัวนี้ฟรีนะครับผมหรือว่าใคร ต้องการด่วนเลยโดนแล้วหรือว่าต้องการเรียกร้องอย่างนี้ปรึกษาเลยด่วนๆ 092 453 3393 นะครับหรือว่าพิมพ์ต้องการข้อมูลกฎหมายอย่างเงี้ยรายการอย่างเงี้ยติดตามทุกวันเลย ฮะพิมพ์ทนายคู่ใจในบน YouTube ได้เลยนะครับผม
อย่าลืมมากด
ฮะ subscribe
ติดตามด้วยนะฮะ
ฮะติดตามกันได้นะครับผม
ตอนใหม่ๆออกได้ดูคนแรกเลยนะ
ฮะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ